อ่ะโอเคค่ะกราบสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะจ๊ะคุณพี่ กลับมาอยู่กับช่องเดิมอีกครั้งนะคะกะเทยไม่เคยขาดทุนจ้า วันนี้วันนี้อ่ะเราจะมาต่อกันอยู่ที่เกมนี้เลย Treasures of Aztec นะจ้าคุณพี่จ๋าอ่ะเป็นเกมสาวถ้ำสาวใจสาวถ้ำในดวงใจของเรานั่นเองนะ กลับมาเจอกันอีกครั้งละกลับมาอีกแล้วอ่ะไปไม่รอดเลย เจออีนี่ตลอดอ่ะวันนี้จะเป็นยังไงเรามาเริ่มกันเลยจ้าไปเริ่มเลยคุณพี่นะ มากับทุน สามพัน บาท bet หนึ่งร้อย auto หมุน สามสิบ พร้อมเปิดเทอร์โบไปเลยนี่แน่ นี่แน่เออ เจอกันอีกแล้วเจอกันช่วงนี้เจอกันบ่อยนะอุ๊ยเฮียเฮ้อุ๊ยอะไรวะ แม่ มาเร็วมากเวอร์มากงง ยังไม่ตั้งตัวเลย จะจ่ายไหมอะอ่ะอ่ะวายมา ลงอีก เออ เลิศ อ่ะ อีก อีก เฮ้ย วู้ฮู้อ่ะ อ่ะ อ่ะ หาเรื่อง หาเรื่องนะ หาเรื่องให้กูโดนด่าอีกแล้วนะ อู้ อู้ อู้แตกเวอร์มาก อู้อีดอกอะไรเนี่ย เอ้า งง นะ โอ้ยังงงอยู่เลย อุ๊ย อะไรเนี่ย อ่ะ ไปจ้าเดี๋ยวลุ้นฟรีนี้ก่อนกันเลย ลุ้นลุ้นฟรีนี้กันก่อน แต่นี่คิดว่าไม่มาแล้วแหละ ถ้ามาขนาดนี้คงไม่มาอีกแล้วแหละ นะ คงไม่มาแล้ว หนูว่าไม่มาแหละ จริง อุ้ย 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 มันเป็นไปได้เหรอ มัน อุ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรอะฮะ โอ้สติ โอ้ไม่มีสติแล้ว อุ้ยอุ้ยปากสั่น อุ้ย อะไรอะงงเลย ยังงงอยู่เลยตอนเนี้ย โอ้อีดอก อะไรวะ อ่ะ หมุนกันอย่างรวดเร็วเลยนะ เอาโอเค ตั้งสติแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาอีกเขียวมา อ่ะ โอ้โอ้ยวันนี้ทำไมเข้า เข้าอะไรขนาดนี้เนี่ย โอเค นะจ๊ะสำหรับวันนี้นะ อยู่กับกะเทยไม่เคยขาดทุนเหมือนเดิมจากคุณพี่จ๋าสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ หรือว่าอยากชมคอนเทนต์แบบไหน บอกกันแนะนำกันมาได้เลยนะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของวันนี้เราก็อยู่กันกับ เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี ค่ายนี้เลยแบบค่ายประจำใจเลย เล่นอยู่นี่แบบฮะงง บางทีก็ดูดบางทีก็มานะ สาวถ้ำนี่เดาใจยากเดาใจไม่ถูกเลยนะ เอออ่ะไปอีกสามสิบหมุนกับเบ็ดหนึ่งร้อยนะ โอ้โห มาทุน สามพัน แตกในฟรีเมื่อกี้ สามหมื่นสี่ หู้เลิศ เป็นไปได้ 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 ตอกย้ำเชื่อมั่นมั่นใจลงมือทำเป็นไปได้ ตอกย้ำเชื่อมั่นมั่นใจลงมือทำเป็นไปได้ เป็นไปได้มั่นใจลงมือทำลอยลอยลอยเกินลอยล้านลอย หู้เลิศ โอ้ พี่หนูไม่รู้จะพูดอะไรเรียนแบบอึ้งตอนนี้หนูอึ้งอยู่อึ้งแบบอึ้งมากอึ้งแบบดีใจ นะอู้ โอ้ ได้ จริงปะเนี่ย โอเคเรามาลุ้นกันต่อนะอุ๊ เซียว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 ไม่ไหวเซียวไม่ไหว เฮ้ยอ้าวหน้าทอง อาเท่งทองเท่งทองของเจ้ อ่ะเออน้ำเงินไม่มาว่า ลงหน่อย อือ ไม่น่าเข้าแล้วแหละเข้าขนาดเนี้ยอยู่ต่อมีแต่ดูดนะได้เราต้องไป รีบเลย อ่ะเราขอปัดเศษนิดนึงคืนคืนคืนอ่าให้เขาก่อนขอปัดเศษแบบนิดนึง โอ้ยขอสามหมื่นห้าแล้วกันวันนี้นะอู้ทำไมมันแบบ เอ้า มันมาเร็วจริงๆนะเมื่อกี้แบบ มาแบบมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยยังไม่ได้บ่นเลยคุณพี่นะ เออ โอ้ยดอกปวดหัวปวดหัว อ่ะกดเพลินไปอีกทีเนี้ยอ่ะ เออเอา กลับมาสามหมื่นห้าให้หน่อย กลับมาสามหมื่นห้าให้ก่อน อ่ะไม่กลับมาสามหมื่นห้ากูก็ไม่ไปอ่ะอ่ะ อืม อืมเห็นไหมบอกแล้วถ้าอยู่ต่อมีแต่ดูดกับดูดมีแต่ดูดกับดูดมีแต่ดูดกับดูด เฮ้ย ลุ้นอีกสักรอบไหมเบ็ดสองร้อยเลยนะ อืมอืมอ้าวอ้าวเอ้ยกลับมาแล้ว เอ้ยยังไงดีวะ ไม่แต่ว่าเราตั้งปณิธานแค่สามหมื่นห้าเราจะเอาแค่สามหมื่นห้าพอ นะ ไป ชอบเล็ก ชอบครึ่งครึ่ง ไม่ก็สี่หมื่นมาเลยอะ เออยังไงดี โอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ลง ว้า โหลุ้นไม่ไหวดอกตัวเกรงมากตอนเนี้ยอ่ะอ่ะไม่น่าเข้าแล้วแหละอืม โอเคไปสามสิบ อ่ะสามทีนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ ได้ต่อ ได้อยู่ อ่ะ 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 โอเคค่ะโอ้โอ้โอ้งงงงงงอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสรุปเกมกันเลยนะโอ้โห มาเร็วเค็มเร็วมากวิริยะประกันภัย ประกันภัยไม่ไหว คิดแล้วเออเร็วไม่ไหวเลยอ่ะวันนี้มากับทุน สามพัน นะ กด อ่ะ auto bet หนึ่งร้อย auto สามสิบกดเทอร์โบปุ๊บปุ๊บปั๊บฟรีลงปุ๊บแตก สามหมื่น โอ้โหอย่างที่เห็นกันเลยค่ะทุกคนค่ะ อย่างที่เห็นกันเลย นะ มาเร็วมาแรงมาปั๊วเดียวจบปั๊วเดียวจอดนะคะ อ่ะสำหรับใครที่กำลังรับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะอ่ะ นะจ๊ะใครอยากได้รับชมคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปละ หู ที่ตอนเข้าก็เข้าตอนไม่เข้าก็ไม่เข้านะ อะไรวะเนี่ย ไปละบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายจ้าอืม